กระทรวงพาณิชย์ปีพุทธศักราช 2463 และนี่คือท่าเตียน จุดศูนย์กลางการพาณิชย์ของไทยในอดีต ที่ในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม แต่ทุกคนทราบไหมครับ อาคารแห่งนี้เคยเป็นตึกว่าการกระทรวงพาณิชย์มาก่อนครับ ในอดีตเรือสำเภาเป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายและการพาณิชย์ วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมออกเดินทางไปกับเรือสำเภาลำนี้ ที่จะพาท่านย้อนไปชมความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย์ในรอบปีที่ผ่านมา เรามาออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยครับ ท่าเรือต่อไปภารกิจในประเทศ
Next pier. Domestic policies.
สำหรับท่าเรือแรกนะครับจะเป็นภารกิจด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจตามนโยบาย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาส และในรอบปีที่ผ่านมาเราจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด ลดราคาสินค้าสูงสุดถึง 70%เลยครับ มีการจัดโปรโมชั่นช่วงเทศกาลปีใหม่ กินเจ ตรุษจีน และช่วงเปิดเทอม ซึ่งช่วยลดค่าครองชีพประชาชนทั่วทุกภูมิภาคได้กว่า 20,000 ล้านบาทครับ และก็ยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปด้วยนะครับ ด้วยโครงการชูใจวัยเก๋าทำให้ช่วยลดภาระค่าครองชีพได้อีกกว่า 10,000 ล้านบาทครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ส่วนในด้านการเพิ่มรายได้และขยายโอกาส เรายกระดับสินค้าเกษตรด้วยการขึ้นทะเบียน GI ทั้งหมด 234 รายการ แถมเรายังได้มีการพัฒนาชุมชนสู่ตลาดต้องชม 251 แห่ง เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเทศกาลสำคัญของไทย สร้างมูลค่าการค้ากว่า 2,400 ล้านบาทเลยล่ะครับ นอกจากนี้เรายังมีการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเป็นหมู่บ้านทำมาค้าขายกว่า 47 แห่ง ให้พร้อมแข่งขันในตลาด ซึ่งสร้างมูลค่าการค้าไปได้กว่า 217 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะเรายังเพิ่มช่องทางจำหน่ายให้ผู้ผลิตในภูมิภาคต่างๆ ผ่านการจัดงานแสดงสินค้าทั่วไทย ซึ่งสร้างมูลค่าการค้าได้ 1,700 กว่าล้านบาท และยังสร้างเครือข่ายธุรกิจ MOC Biz Club จัดกิจกรรม MOC Biz Club Fair 2025 เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการไทย สร้างมูลค่าการค้าถึง 4.9 ล้านบาทครับ และยังปั้นตลาดสินค้าอินทรีย์ ตลาดสินค้าเกษตรชุมชน ตลาดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ที่สร้างมูลค่าการค้ารวมกว่า 300 ล้านบาท ตามมาด้วยแผนบริหารจัดการผลไม้ด้วย 7 มาตรการ 25 แผนงาน ครอบคลุมตั้งแต่การผลิต การตลาด การส่งออก และการแปรรูป เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรักษาเสถียรภาพด้านราคา และยังส่งเสริมผู้ประกอบการไทยในด้านต่างๆ อีกด้วยครับ
ท่าเรือต่อไป ภารกิจต่างประเทศ
Next pier. Foreign policies.
บทบาทด้านต่างประเทศเราผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทุกมิติ โดยเฉพาะการนำไปสู่การค้าระหว่างประเทศ ด้วยอุตสาหกรรมบันเทิง ซึ่งสร้างมูลค่าการค้ารวมได้มากกว่า 10,000 ล้านบาทเลยแหละครับ และมุ่งยกระดับภาพลักษณ์อาหารไทยด้วยไทยซีเล็คทำให้คนทั่วโลกรู้จักอาหารไทยมากขึ้นครับ แต่ว่ามากไปกว่านั้น เรายังขยายตลาดผ่านการจัดกิจกรรมทั้งในและต่างประเทศ เพื่อขยับตัวเลขการส่งออก ซึ่งสร้างมูลค่าการค้าได้อีกกว่า 100,000 ล้านบาทครับ รวมถึงผลักดันช่องทางการค้าขายผ่านออนไลน์ ที่มีมูลค่าการค้ากว่า 2,800 ล้านบาท และกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการค้าชายแดนอีกด้วยครับ
เหมือนจะหมดแต่ยังไม่หมดนะครับ เรายังเดินหน้าผลักดันให้มีการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ซึ่งตอนนี้มี FTA ที่มีผลใช้บังคับแล้ว 14 ฉบับกับ 18 ประเทศ ส่วนบนเวทีภูมิภาคไทยเองก็ไม่น้อยหน้าใครครับ เรายังยกระดับบทบาทของไทยในเวทีเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกำหนดทิศทางการค้า การลงทุน และเชื่อมโยงความร่วมมือกับประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนั่นเองครับ
ท่าเรือต่อไปนโยบายและกฎหมายพาณิชย์ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปการค้ายุคดิจิทัลได้ที่ท่าเรือนี้
Next pier, Commercial Policy and Regulation. Passengers can connect to the digital trade from this pier.
ท่าเรือแห่งการสร้างความเป็นธรรม ปรับปรุงกฎหมายให้เอื้อต่อการค้า เราบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด และฝ่าฝืนกฎหมายพาณิชย์ได้ถึง 39,186 คดี ปราบปรามธุรกิจนอมินี 857 รายครับ
และมาต่อกันที่ท่าเรือการค้ายุคดิจิทัลกันครับ ในรอบปีที่ผ่านมา กระทรวงพาณิชย์ได้พัฒนาระบบจดทะเบียนนิติบุคคลดิจิทัล ให้ใช้งานง่าย สะดวกขึ้นผ่านออนไลน์ ทำให้ยอดจดทะเบียนออนไลน์เพิ่มขึ้นถึง 43.32%เลยล่ะครับ และยังมีการเปิดศูนย์ IP1 เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงบริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาแบบ One Stop Service อีกทั้งเรายังได้พัฒนาแพลตฟอร์มข้อมูลเศรษฐกิจการค้าแบบ Dashboard ที่รวมข้อมูลสำคัญทั้งสินค้าเกษตร เศรษฐกิจรายจังหวัด การค้าโลก และโลจิสติกส์ครับ
และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่ผ่านมาเรายังได้พัฒนาเว็บไซต์คิดค้า .com ที่รวบรวมข้อมูลเศรษฐกิจการค้า เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนธุรกิจได้อย่างเหมาะสมอีกด้วยครับ
ท่าเรือต่อไป ท่าเรือปลายทาง อนาคตกระทรวงพาณิชย์
Next pier, the future of Ministry of Commerce, Terminal Pier.
ปลายทางแห่งการฟื้นความเชื่อมั่นเศรษฐกิจผ่านนโยบาย ไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทย ซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆ และยกระดับความเป็นอยู่ของคนไทย ผ่านภารกิจครั้งนี้ที่มีกัปตัน นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และผู้ช่วยกัปตัน นายสุชาติชมกลิ่น และนายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่ได้วางเข็มทิศทั้ง 10 มิติการดำเนินงานด้านพาณิชย์ของไทยเอาไว้มีอะไรบ้าง
และทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย์ในรอบปีที่ผ่านมา เรือสำเภาลำนี้สัญญาว่าจะยังคงเป็นฟันเฟืองสำคัญนำพาการพาณิชย์ของไทยให้เติบโตเข้มแข็งอย่างมั่นคงต่อไปครับ